สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ มาบอกอย่างเดียวนะครับ หรือว่าให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ที่ผมได้บอกไปนะครับผมว่า ถ้าสะสมเหรียญนี้นะครับผมรุ่นนี้นะครับ ครบ 30 เหรียญนะครับผม สามารถขายได้ เป็นหมื่นบาทนะครับผม เหรียญรุ่นนี้นะครับผม ทำไมสะสมครบ 30 เหรียญนั้นจะสามารถขายได้ 10,000 บาทนะครับผมเป็นหมื่นนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวผมก็จะให้รายละเอียดไปนะครับผม เหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็คือเหรียญชนิดราคา 5 บาท รัชกาลที่ 9 นะครับ แบบหมุนเวียนนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็จะมีการผลิตอยู่ด้วยกัน 30 ปีพศนะครับ ก็ เริ่มจากปีพศแรกนะครับ ก็คือปีพศ 2531 นะครับ แล้วก็ปีสุดท้ายนะครับผมก็คือปีพศ 2560 นะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมนะครับ ก็คือปีพศ 2560 นะครับผม ซึ่งทำไมนะครับผมถ้าเพื่อนๆนะครับผม หามาสะสมได้ครบ 30 เหรียญนะครับผม จะสามารถขายได้เป็นหมื่นบาทนะครับผมถ้าสภาพสวยๆนะครับ ก็เพราะว่านะครับผม เหรียญรุ่นนี้นะครับผม มี 1 ปีพศนะครับ ที่มีราคา หลักหมื่นนะครับผมณปัจจุบันนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับผม นั่นก็คือปีพศ 2540 นะครับ ซึ่งจะมีราคาหลักหมื่นนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ แล้วก็ มีอีก1ปีพศนะครับ ก็คือปีพศ 2546 นะครับ แต่ก็ราคาก็ยังอยู่ที่หลักร้อยอยู่นะครับผม มิฉะนั้นแล้วนะครับผม ถ้าเพื่อนๆนะครับผม หามาสะสมนะครับผม เหรียญละ1ปีพศพอนะครับ เริ่มมาจากปีพศ 2531 นะครับผม จนมาถึงปีพศ 2560 นะครับ ถ้าท่านสะสมครบ ทุกปีพศนะครับผม ขอแค่ปีพศละ1เหรียญ พอนะครับ ท่านก็จะสามารถขายได้ในราคาเป็นหมื่นนะครับผม ถ้าสภาพสวยๆนะครับ ถ้าท่านมีนะครับผม หรือว่าสะสมครบนะครับผม ท่านเสนอขายได้เลยครับ ได้ขายแน่นอนครับ ตามร้าน ซื้อเหรียญนะครับผม หรือว่าตามเพจตามกลุ่มนะครับผม ที่ซื้อขายเหรียญนะครับ ที่เป็น ขายแบบมืออาชีพนะครับผม รับซื้อแบบมืออาชีพนะครับ ท่านได้ขายแน่นอนนะครับผม แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ ง่ายนะครับผม ถ้าจะหาเองในระบบหมุนเวียนนะครับผมถือว่าเป็นเรื่องยากอยู่นะครับผม แต่ถ้าท่าน สามารถหาได้ครบแบบที่ผมได้พูดไปนะครับผม แน่นอนครับท่านสามารถขายได้เป็นหมื่นแน่นอนครับ